สวัสดีครับ ผมสุภจ้านะครับคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับวันนี้เราเจอกันวัน พฤหัสบดีที่ 8 มกราคมนะครับโปรแกรมฟุตบอลยังคึกคักน่าติดตามนะครับและ 2 คู่บทวิเคราะห์วันนี้ไปกันที่ฟุตบอล ซูเปอร์คัพฝรั่งเศสและฟุตบอลซาอุดิโปรลีกนะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณและก็แนะนำนะครับราย @swn89 เรื่องการเงินมั่นคงปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างรวมถึงสามารถรับชมฟุตบอลสดฟรีทั่วทุกมุมโลกได้แบบจัดเต็มฝากไว้ที่ราย @swn89 เอาไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับคู่แรกไปกันที่ศึกซูเปอร์คัพฝรั่งเศสแต่กันที่สนามกลางประเทศคูเวตเกมระหว่างมักเซยพบเปแอสเช คู่นี้เจอกันหนล่าสุดมักเซยอาจจะชนะได้ในลีกนะครับแต่นั่นคือการเล่นในบ้านตัวเองต่างจากเกมนี้พอมาเตะสนามกลางผมมองครับว่าความฮึกเหิมความได้เปรียบฐานะเจ้าถิ่นหมดไปนะครับและฟอร์มการเล่นของ OM ตอนนี้ดูมีปัญหานะครับเกมรับยังมีข้อผิดพลาดง่ายส่วนแนวรุกแกนหลักอย่างเมสันกรีนวูดกับติแอร์เอเมริกโอบาเมยองฟอร์มตกลงชัดเจนนะครับวันนี้เจอกับทางเปแอสเชนะครับของกุนซือหลุยเอริเก้ซึ่งครบเครื่องกว่าพอสมควรแม้ฟอร์มการเล่นอาจจะยังไม่ดุดันร้อนแรงมากแต่ความแน่นอนมีสูงนะครับสภาพทีมก็ถือว่าพร้อมแกนหลักอย่างมากินยอสวิตินยาชูอัลเนเวสฟาเบียนรูอิสบาเร่บาโกราและอุสมานเดเมเร่พร้อมลงตัวจริงนะครับเกมนัดเดียวนัดชิงดำแบบนี้เชื่อว่าเปเอเชมีความเขี้ยวแน่นอนมากกว่าเกมรุกหลากหลายมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้บทกันไปแล้วเชื่อว่าเปเอเชจะสามารถเช็คบินเอาชนะได้ในเวลาปกติและมีโอกาสเฮเต็มด้วยกันถึงขั้นยิงขาดได้เชียร์เปเอเชนะครับในคู่นี้คู่ต่อมาเราไปกันที่ฟุตบอลซาอุดิโปรลีกเกมบิ๊กแมตช์ระหว่างอัลนาเซอร์พบอัลคัสเซีย อัลนาเซอร์ฟอร์มตกลงในช่วง 2 นัดหลังสุดแต่นั่นคือการเล่นกับเกมที่ค่อนข้างยากนะครับซึ่งวันนี้การกลับมาเล่นในบ้านเชื่อว่ากุนซือชอเก้เชซุสและลูกทีมน่าจะเน้นเป็นพิเศษนะครับเกมรุกอาจจะไร้ซาดิโอมาเน่แต่ที่มีอยู่อย่างคิงเร่โกมันชูอัลเฟริกและคริสเตียโนโรนัลโดยังอันตรายหวังผลได้วันนี้เจอกับทางอัลคัสเซียนะครับซึ่งผลงานยอดเยี่ยมตั้งแต่ได้แบรนแดน โรเจอร์เข้ามาคุมทีมเกมรุกดุดันการเข้าทำหลากหลายนะครับแต่เกมรับยังมีปัญหานะครับและผมมองนะครับว่า ยามที่เล่นเกมใหญ่แท็กติกของโรเจอร์ยังคงวางใจลำบากนะครับยิ่งมาเยือนแบบนี้ดูแล้วภายใต้รูปเกมที่เปิดแรกหมัดกันนะครับผมมองครับว่าถึงเวลาที่เจ้าถิ่นจะสามารถเรียกคืนความมั่นใจด้วยการเอาชนะได้และมีโอกาสเฮเต็มด้วยการยิงขาดเชียร์อัลนาเซอร์นะครับวันนี้ครับ2คู่ในคลิปนี้ฟุตบอล2คู่ที่แนะนำประจำคลิปวันนี้นะครับเชียร์เปแอสเชและอัลนาเซอร์ขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงเฮงรวยไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ